สวัสดีค่ะ
เอาทำอะไรทำอะไรบอกมา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
ชื่ออะไร
หา
อ๋อ
แต่ว่า
อะไรนะ
หมายชื่อนี้
ขอกุญแจรถกระบะหน่อย
ขอกุญแจรถกระบะ
เอาไปทำอะไร
โอ้ยืมกุญแจรถกระบะ
หน่อย <laughs> โอ้ มีต่อรอง
โอ้ยไม่ไปด้วยเหรอมันไม่ไปด้วยเหรอ นี่ไปกับรถปะตุ๊ก
เอาอีกแล
กุญแจรถ
มี
้ว
กุญแจ
ต่อ
ให้
รถแม่
รอง
ความหวังกับเขาอีกแล้ว
พาไปแล้ว
ฮะ
นั่นไง
เอา
อ๋
แม่เปรี้ยวเฝ้า
เป็นไง
โอ
นาแม่เปรี้ยวเฝ้า
อ
้ป้าแอนอุตส่าห์ว่าจะพาขึ้นรถไปบุญ
นา
เอ้า
อือหือมีต่อรอง
มิน
แล้วใครจะเฝ้านาน่ะ
ต่อรองก็รู้ขอกุญแจไว้ก่อน
อุตส่าห์ว่าจะพาขึ้น
มินจะเฝ้า
ใคร
รถไปบุญ
นาใช่ไหม
จะรู้
นะเนี่ย
ลูก
ว่านางจะขนาดนั้น
ว่าจะพาขึ้นรถไปบุญนะเนี่ย
มีการขอกุญแจรถไว้อีก
ไม่ไปแล้วบอก
ไอ้น้ำมันรถหมดแล้วไม่มีเงินเติมน้ำมัน
โอ้โห เล่นเหลี่ยมนางเยอะมาก
ไม่ได้แล้วเมื่อกี้บอกว่าไปกับแม่
รถอ่ะ
ฮะ
เปรี้ยวแม่ป้าแอนไม่ไปแล้ว
คอลลาเจนพัดวิซีทุกคน
งดแล้วงดแล้ว
คอลลาเจนพัด
อืม
หมดเวลาแล้ว
วิซี ทานตอนท้องว่างๆทุกคน
โอ้นี่แหละเปลี่ยนใจกลับไปกลับมาคนโลเล
หมดเวลาแล้วลูก หนูเปลี่ยนใจเร็ว
มาใส่ซองมาแม่ทำบุญนั่น
คนใจโลเ
ไปใส่ซอง
น่ะ
อร่อย
แล้ว
ล
มาก
เอาตังค์มาให้ลุงแล้วใส่
แม่ช่วย
ไหนให้พี่พันธุ์น่ะ
ซองแล้วเดี๋ยวไม่ได้ไปเด้อ
ใส่ซองนี้มา
ให้พี่
ใส่
ฝันมา
วันใหม่น่ะ
ซองก่อนใส่ซองก่อน
เมื่อกี้ก็ไม่มีแก้วอ่ะเรากินน้ำเมื่อกี้ก็เลยเทใส่น้ำเปล่าเลยทานเลย
นี่ใส่ซองนี้ ใส่เลยใส่เลย
ง่ายๆสบายๆนะทุกคนสำหรับคอลลาเจน
แต่ตระกูลเด้อเนี่ยหมดแค่นี้บ่ตระกูลเด้อเนี่ย
ใครอยากรู้นะคะหรือว่าสนใจก็
แต่คุณเดินน่าจะหมด
เข้าแอปฟ้าหรือว่า
แม่คำใสพ่อ
แล้วนะ
โทรป้าแตนแฟมิลี่นะคะ
ฟื้นสร้างดำอยู่ไหนเนาะ
มีรายละเอียดตรงนั้นแล้วก็เบอร์โทรติดต่อ
จ้าจ้า
ป้าแตน
ฝากใครมา
ให้พี่พันเลย
แม่ยังกินซาวปากไข่เจียวค่ะ
เปรี้ยวจะไปให้พี่พลอย
ไข่เจียวแจ่วแมงแคง
อ๋อ อันนี้จะให้พี่พลอย
ให้พี่วันใหม่หมดเลย
แม่ก็ตัดผมขอน้ำเลยนะวะ
<laughs>
แค่ตายแค่คอกลักเลย
อ้าวนี่ของหนู
ถ้าขำเลยน่ะ
โอเค
เวลา แม่เขาเรียกนะเขาเห็นอยู่อะไรนะมันน่ะเขา
เออ
โอเค
เลยว่ามันหาเขาเลยว่า มันหาทำท้ายไม่เห็นแล้วล่ะโอ้ยทำเครื่องกระดาษเลย ทำเป็นดาราลูกตาทองกันมาอ่ะ
เขาจะไปรถคันไหน
ไปค่ะมีน้อยจะไปหรือเปล่านะคะตอนนี้
ส่งฟรีค่ะส่งฟรีส่งฟรีค่ะ
ไปรถตู้รถเก๋ง
ค่ะค่ะ
เริ่มออกเดินทางแล้วนะคะ
ค่ะ
ไปขึ้นรถไป
เพื่อหมีเธอ
ไปไป
แอนนะ
ดาล่างเพื่อเหลือนะ
ไม่ไปกับป้าตุ๊กกี้แล้วเหรอ
ฮะ
เพื่อเหลือตอนนั้นน่ะ
มันแคบเดี๋ยวมันเมา
โอ
จ้า
้
เด็กมันจะเมา
จ้าจ้าจ้า
นั่งไกลๆมัน
ได้ไปอยู่แล้วลุงเขาไป
ไปแล้ว
ลุง
โรงพยาบาล
ไป
4,000
ทุกคนออกเดินทางนะคะ
100
ไปไหนมาเลยตอนนี้ก็กำลังเดิน
ไม่น้อยบอก
เออทุกคน
ฮะผิดคันผิดคันนะผิดคัน
ขึ้นรถแล้วนะคะ
เฮ้ยเอาไปเอามาจะขึ้นรถตู้เลย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยแอบไปมันใช่เหลี่ยมอีกแล้ว
<laughs> ไหนบอกว่าจะขึ้นรถกระบะไง
แล้ว
อ่า อ่าจะไปกับแม่เปรี้ยว
เราขึ้นรถกระบะ
อ่ะตอนนี้
ไปรถเก๋งแล้ว
จะไปรถเก๋งแล้วนะคะตอนนี้
มีน้อยเราจะไปคันไหนดีทีนี้
แม่ทินนะคะขึ้นรถตู้แล้ว อ้าวจะขึ้นรถเก๋งแล้วเหรอ
เราจะไปกระบะเราจะไปกระบะกัน ไปกระบะกัน
อุ้ยชี้หน้าแล้วชี้หน้าแล้ว
ไม่เขาบอกว่าขึ้นคันนี้เขาบอกให้แม่ขึ้นคันนี้
ไปขึ้นกระบะกันเรา
ไปกระบะกันแล้วเราไปบ้านม่วง
ไปเซเว่นบ้านม่วง หรือจะไปรถลุงเสือ
เออให้มันใช้ทางเลย
ไม่มีน้อย
ให้มันใช้รอนี่
มีน้อยจะไปไหน
ไปรถลุงเสือดีกว่าป่ะ
คนน้อยๆจะไปไหนเนาะคนน้อยๆนี่ ตอนนี้วุ่นวายแล้วจะไปรู้
เนี่ยค่ะ กำลังเดินทางไปสกลนครนะคะ
ไม่รู้ว่าไปคันไหนไม่ถูกแล้ว ตอนนี้เลือกไม่ถูก
ไป เยี่ยมลูกสาวปานนะคะ
เลือกไม่ถูกแล้วว่าจะไปคันไหนดี
ถ้ามันมีสีแดงว่าไปยัง
สีแล้วสีแล้ว
คันไหนคันไหนคันไหน
อันนี้เต็มแล้วเด็กขึ้นไม่ได้เต็ม เต็ม เต็มลูก เฮ้ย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 เริ่มขาก้าวเฮ้ยเริ่ม
มาพี่มาพี่มาพี่
ใช้เหลี่ยมเลย
เราจะไปคันรถกระบะ
เฮ้ยเริ่มใช้เหลี่ยมเฮ้ย
มาหาย่าเร็ว
เฮ้ยเริ่มใช้เหลี่ยมเลยเฮ้ย
เราจะไปรถกระบะลูก
ใช้เหลี่ยมเฮ้ย
เราจะไปบ้านม่วงขอกุญแจกับลุงหน่อย
ตัดสินใจอยู่ช่วงนี้ช่วงตัดสินใจอยู่
ขอกุญแจกับลุงหน่อย มินขอกุญแจ
ขอกุญแจกระบะกุญแจกระบะ
กับกุญแจกระบะกับลุงเร็ว
เออขอกุญแจ
เอาจะแล้วเลยเอาจะแล้วกับลุงแล้วปะ
เร็วขอหน่อยบอก
ขอกุญแจหน่อยค่ะบอกงี้สิ
ขอกุญแจหน่อยค่ะ มาผ้านี่มาผ้านี่มันคือยากแต่
เอาไปให้บอก
ผ้าห่มลาก
ผ้านี่
ให้มือซื้อน้ำมัน
พื้น
ไป
อันน้ำมือซื้อมันรถไถ
จะไม่ใช่หรือไม่
เดี๋ยวเราค่อยเอากุญแจรถกระบะไว้ซื้อไปซื้อพิซซ่ากินเนาะ
เอา
ซื้อพิซซ่าเผื่อน้ำมนต์ด้วยนะ
นั่นนั่นนั่นได้แล้วได้แล้ว
กุญแจกุญแจแล้ว
ได้แล้วกุญแจได้แล้วแล้วแล้ว
ไปแอนลืมขนมซื้อพิซซ่าที่บนด้วยนะ
ลืมขนม
โอ้ได้ค่าขนมด้วย
ได้เลย
จ้าจ้าลูกจ้าจ้า
จ่ายก่อน
ของผู้ใหญ่จ้าเลย
เอาตังค์ซื้อพิซซ่าเนาะ
ตังด้วยตังด้วยตังด้วย
ตังค์ซื้อพิซซ่าค่ะ
เดี๋ยว
ลืมขนมลืมขนม
ไม่จ้าเลย
จ่ายก่อนค่ะ
เออ
ให้พี่มนต์อะไรยังไงให้เขาจ่ายเหรอพี่มนต์
ก็ต้องจ้าดิ
เขาจ่าย
รับของจากมือผู้ใหญ่ต้องจ้าดิ
นะ ค่าอะไรเลย
แต่มันก็พอแล้วก็ควัก
อันนี้นี่แม่
ค่าได้น้อยนะบอก
จ่ายแล้ว
เขามาละเย็นก่อนได้
โอ้โอ้โอ้
เอา
ลุงครับ
โอ้ยเปียเปลี่ยนไปเถอะก็ได้เปียเปลี่ยนไปเถอะก็ได้
ครับจ้า ครับผม
เอาป้าไว้ยังไงเนี่ย
ไป
ยำได้ได้ ไปนั่งปลอดภัย
ถังน้ำมันอยู่ที่เด้อถังน้ำมันน่ะ
บ๊ายบายแล้วเราได้กุญแจแล้ว
บ๊ายบายแล้วป้าแตนได้กุญแจแล้ว
ไปบายแล้ว เดี๋ยว
มาจุ๊บมาจุ๊บก่อน
ถังน้ำมันอยู่หนาวพี่นี่
จุ๊บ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 แล้วจุ๊บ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 
หน้าร้านน้ำกินนี่ ไปซื้อน้ำมันมาเติมรถไถเหรอเออเมื่อมันอยู่
บอก มันบอก
ให้ซื้อขนมมาให้ไหม
ไม่อยู่อ่ะ
ค่ะลูกค่ะ
โอ้ยเขาได้ค่าขนม
จะเอาถังน้ำมันมาใส่รถกระบะให้หน่อยไป
งั้นเอาตังค์มาเดี๋ยว ชื่ออะไรนะ
จะรถไถนี่
เอาตังค์มา
ไม่ซื้ออมยิ้ม
ไม่ซื้ออมยิ้มอยากซื้อ
ไม่ซื้อ
ไปซื้อน้ำมันมาเติมน้ำมันรถไถ
อมยิ้ม เขาไม่ซื้ออมยิ้มนะบอกอ่ะ
เมื่อมันมาไถนี่
มันเดี๋ยวฟัน
เขา
ไหนน้ำมันอยู่ไหน
ผุ
ไม่ง่ายหน้าร้านบ้านเจ้าไหนป่ะ
ปลาเส้นได้อยู่อ๋อปลาเส้นเนาะ
อ๋อ เอาไปใส่ท้ายกระบะ
มิน ปลาเส้นบอก
ไปใส่ท้ายกระบะไปซื้อที่ปั๊มนะปั๊มปตท
ปลาเส้น อ๋อไม่เอา โอเคงั้นก็ไม่เอาเนาะ ห้ามซื้ออมยิ้มใช่ไหม
เอาอะไรเอาอะไรคะบอกลุงเสือไปแอนแล้ว
ห้ามซื้ออมยิ้มใช่ไหมโอเคไม่ซื้อหรอก
บอกอะไร
รอนะเขารอจริงนะ
bye bye ลูก bye bye ค่ะ คนเก่งคนเก่ง
เด็กดี ซื้ออะไรนะลูก
ว่ายังไงนะ
อ๋อ ซื้ออะไรมาฝากหนูหน่อยนะป้าแตน
ซื้ออะไรมาฝากหนูหน่อยนะป้าแตนอะไร
<laughs> โอ้ยอะไรก็ได้
<laughs>
<laughs>
ซื้ออะไรมาฝากหนูหน่อยนะ
ขอให้มีของฝากเนาะอะไรก็ได้เนาะ
บอกลุงโกแล้วบอกลุงโก ฝากอะไรบอกให้ซื้ออะไรให้ป้าตุ๊กกี้ซื้ออะไร
ของเล่นอ๋อของเล่นของเล่น
เอาล้อเล่น ของเล่นของเล่นของเล่น
ของเล่นเล็ก
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเร็ว
ของเล่นเล็กๆอ่ะบ๊ายบาย ของเล่นของเล่น
ไปแล้วค่ะ
ๆตอนนี้เพื่อนอยู่ไสแล้ว
เดินทางไปสกลเนาะไปเยี่ยมน้องวันใหม่ลูกสาวปานนะคะ ออกเดินทางแล้วนะคะ นี่ก็อยู่เฝ้านานะคะ
แล้วเขาทีนี้มันจะมีรถ แลนรถอะไรรถโรงพยาบาลนะรถนั่นนะไปนะมันจะเป็นค่าใช้จ่ายนะ15,000 บาท
โอ้15,000 บาท
นั่นแหละก็เลย
ไปโรงพยาบาลไหนย่า
โรงพยาบาลรามาที่กรุงเทพ
โอ้ไปโรงพยาบาลรามาที่กรุงเทพ
แล้วมันนี้ค่ารถที่ใช้จ่ายที่จะเดินทางไปนะมัน15,000 บาท
โอ้มันไกลเนาะกรุงเทพเนาะ
กรุงเทพค่าไปรถธรรมดาไม่ได้ กลัวน้องช็อกก็เลยไปรถนั้น
ถ้าไปรถเหมามันก็ไม่มีอุปกรณ์
ไม่มีอุปกรณ์
อยู่ซะก่อนบ่
อืม
ใช่
อยู่แล้วก็ไปวันไหนบัดนี้
วันนี้แหละ
ไปวันนี้
วันนี้อยู่ที่นั้นก่อนอยู่ที่สกลใช่ไหม
สกลไม่นี่
เออ
เดินทางตอนเย็น
แหละลุงไปนี่ก็เขาก็จะออกเดินทางแล้ว
อืมอืม
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ลุงคุยกับสาวปาน
อืม
เขาออกเดินทางนี่แหละแล้วก็เลยเราก็เลย ไปเยี่ยม น้ำใจส่งให้สาวปาน ไปกับลูก ไปผ่าที่นู่น สกลผ่าไม่ได้
อืม
ป้าก็ช่วย200 บาทช่างดำด้วย
อะไรดำ
ร่วมด้วยช่วยกัน
อ๋อร่วมด้วยช่วยกันค่ะคนเราไม่ทิ้งกันไว้ข้างหลัง
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเนาะเราก็ช่วยกัน ใช่
ถ้ามีอะไรเราก็ช่วยกันอ่ะลูกอ่ะ
เราก็จับมือกันเดินนะคะช่วยกันตลอด
อิ่มแล้วโอ้ยากเลย
อิ่มแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ
อิ่มแล้วก็ดีแล้วล่ะ
คนที่อยู่เฝ้านานะคะ
ขนมญี่ปุ่นเหรอ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อะไรเนาะวันนี้
ขอบคุณนะคะ
ไม่ ไม่อ้อนเลยเนาะวันนี้เนาะดีเนาะ
เหมือนอันนั้นนะ ย่า
กินข้าวอิ่มหรือยัง
วันนี้เขาจะถ่ายพื้นที่ตรงนี้บ่
ค่อยก็นี่แบบว่าเป็นโรคนี่เขาในใบหมอนะเขาจะมีเบอร์โทรเรียบร้อยนะถ้าสมมติว่าฉุกเฉินนี่เขาให้โทรเอารถเขามารับเลยนะ
อืม
เพราะว่ามันจะมีอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจมี พยาบาลนะ
เออนั่นแหละ
เขาจะมี เพราะเราเข้าโครงการโรคหัวใจนะ
อืมนั่นแหละ